สวัสดีครับเกม Garena Undawn คลิปนี้ผมจะมาแนะนำกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ กิจกรรมนี้ก็เพิ่งเข้ามานะ มีทุกๆน่าจะมีทุกปีนะครับสำหรับ ช่วงฮาโลวีนนะครับก็ตัวนี้ก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะก็จะมีอยู่ทั้งหมด5แบบ5อย่างนะก็คือ ปาร์ตี้ฟักทองโหลลูกกวาด จะส่งอาหารแล้วก็พาเลทร้านค้าแลกเปลี่ยนเอามาดูที่ปาร์ตี้ฟักทองก่อนนะครับ ปาร์ตี้ฟักทองเราก็จะ มีภารกิจ ให้เราไปรับนะไม่ได้ภารกิจหรอกให้เราไปรับ เมล็ดฟักทองแล้วก็เอามาปลูกนะครับต้องใช้เวลาปลูก3ชั่วโมงนะถึงจะจบ quest นี้ได้นะครับก็เอาไปปลูกแล้วก็เก็บเมล็ดฟักทองเอามาเราก็จะได้เป็นโทเค็นฟักทองมาไว้แลกของนะแล้วตัวนี้จะมี ความคืบหน้าของเซิร์ฟด้วยถ้าเกิดว่าความคืบหน้าเต็มเนี่ยเราก็จะเจออาจจะมีเซอร์ไพรส์รอเราอยู่ที่ปาร์ตี้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไปปลูก ฟักทองแค่นั้นเองตัวนี้ก็เป็นการ login นะครับหรือลูกกวาด login แล้วได้ของ ตามวันที่ login นะครับก็ตัวนี้ก็เป็น วันที่เท่าไหร่วันที่31ก็จะได้เป็นไอของตกแต่งบ้านเนาะธีมฮาโลวีน แล้วก็วันที่11ก็จะเป็นตัวตลกโยนบอล นะครับก็ตามนี้นะแล้วก็มีพิเศษเลยก็คือ เป็นแฟชั่นเนาะ ในวันที่12พฤศจิกาแล้วก็วันที่7พฤศจิกาเนี่ย ก็จะได้ของนะครับในวันที่10วันที่2นะพฤศจิกานะ เราจะได้เป็น ไอหัวฟักทองตัวนี้นะครับ นะครับไปก็ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับลูกกวาด login เฉยๆนะครับแล้วก็ การจัดส่งอาหารให้เรากดไป รับ จะมีอยู่ ทั้งหมด2แบบ3ผลลัพธ์4ผลลัพธ์ประมาณนี้นะก็มาดูดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นการรับพายฟักทองไปส่งนะครับรับจาก NPC ตัวหนึ่งไปส่งเคนแคทเธอรีนถางและโรมันเราสามารถเลือกไปส่งได้นะครับว่าเราจะไปส่งให้ใครเนาะ แล้วก็ มันจะมีอยู่ผลของการส่งก็จะมีอยู่ เลือกสามารถเลือกได้2แบบก็คือ เลือก แบบให้ NPC แล้วก็ไม่ให้ NPC นะครับ เราสามารถ แบบแรกนะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกส่งให้ NPC เราจะได้ Silver 1,000 แพ็คทรัพยากร2ตัวเคลือบ3แล้วก็ silicon carbide 3อันแล้วจะได้โทเค็นฟักทอง8อันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราซ่อนมันก็คือเราไม่ให้ NPC นะ อย่างแรก มีโอกาสสูงมากที่เราจะ ได้ silver แค่ 1,000 นะครับ ไม้ 500 หิน 200 แล้วก็โทเค็น 16 เหรียญ ถ้าเรานับแค่โทเค็นเนี่ย เราส่งเราได้แบบน้อยที่สุดเนี่ย เราก็ยังแบบ ได้แบบที่แย่ที่สุดนะ เราก็ยังได้โทเค็นเยอะกว่านะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้พวกโลหะผสมอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้น้อยลงมาอีกหน่อยนะครับ ก็คือมีโอกาสได้น้อยแต่ของที่ได้เนี่ยจะดีอ่ะ ก็จะได้ silver 2,000 แพ็คทรัพยากร 2 โลหะผสม 5 แล้วก็ซิลิคอนคาร์ไบด์ 5 แล้วได้โทเค็น 18 นะครับ ก็จะเยอะขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้จะมีโอกาสน้อยที่สุดก็คือเราจะได้เฟอร์นิเจอร์ธีมฟักทองนะ ได้ silver 3,000 แพ็คทรัพยากร ตัวเคลือบ 8 อันนะ ซิลิคอนคาร์ไบด์ 8 อัน แล้วก็โทเค็น 26 อัน อ่ะ ถ้าใครได้อะไร ถ้าใครเลือกไม่ส่งแล้วได้อะไรลอง คอมเมนต์มาดูนะครับ ว่าได้แบบไหนกันนะ แล้วก็สามารถเอาฟักทองไปแลกได้ที่ร้าน costume นะ ร้านค้าแลกเปลี่ยนนะแล้วก็มีอีเวนต์พิเศษ อีเวนต์พิเศษก็คือ จะมีเชอรี่หรือแชรีนะปรากฏตัวอยู่ในสวนโนอานะครับ ระหว่างช่วงกิจกรรมนะ ถ้าหาเจอเนี่ยเราจะได้ชุดลูกกวาด สามารถคุยกับแชรีได้ 10 ครั้งต่อวันเลยนะครับ ไม่ได้ทั้งกิจกรรมนะ ต่อวันเนี่ย ได้ 10 ครั้งเลยเพราะงั้นก็ไปหาลูกกวาดมาใช้กันนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยว ไปลุ้นตอนหลังอีกนะว่า ผมซ่อนพายไปเนี่ยจะได้ของอะไรมานะครับตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมพาเลท costume เนี่ยจะมี ระยะเวลา ตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มเอ้ยเที่ยงคืน <laughs> ตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็ ให้เราไปเดินพาเลทได้นะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้จะพาเดี๋ยวไปเดินพาเลทกันนะ ได้ของก็เป็นโทเค็นเนี่ยแหละนะ ฟักทองเนี่ยแล้วก็ทรัพยากร ไปก็ได้ของนะครับ ก็มีทุกวันนะตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน ครับ แล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนตัวนี้ก็เป็น ร้านค้า ที่เอาไว้ใช้โทเค็น เอาไว้แลกของนะ ก็มีโคมไฟ ไอตัวตลกแล้วก็ บ้าน แล้วก็ลูกกวาดตัวนี้ก็เป็นของประดับบ้านเนาะตัวนี้เป็นลูกกวาดเนี่ยจะเป็น costume แปลงเป็นผี costume แปลงเป็นตัวตลก แปลงเป็นฟักทองเนี่ยนะแล้วก็มีของอัปเกรด ตัวละคร อันนี้นะครับเดี๋ยว ลองไป เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าการจัดส่งอาหารเนี่ยของผมจะได้แบบไหนนะครับ จะได้ของอะไรมานะ เดี๋ยวทำ parade costume ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าทำได้ถึงเที่ยงคืนนะ ได้ โทเค็น8อันครับ นี่ขบวนพาเหรดอยู่ไหน เนี่ยคนก็ เวลานี้ก็4 ทุ่มกว่านะครับ ก็ ยังพอมีคนทำอยู่นะเข้าร่วมพาเหรดนะ ปึ๊บ ก็จะมีเข้าร่วมพาเหรดก็จะต่อแถวกันไปนะ แล้วก็สุ่มตัวละครด้วยนะ ในระหว่างที่เรารอเนี่ยเราก็สามารถ กดเชียร์กดเล่นตลกอะไรพวกนี้ได้นะ เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมานะให้เราเล่นนะ เอฟเฟกต์ก็จะไม่เหมือนกันนะแต่ละรอบ ก็พอจะทำให้หายเบื่อในการรอ ได้นิดหน่อย สามารถถ่ายรูปได้ด้วย เดี๋ยวมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ่ะได้ของแล้วนะ มาเปิดของรางวัลกันปุ๊บ นี่ได้แพ็คเซอร์ไพรส์ ก็ ประมาณนี้นะครับ อ่ะนาทีที่6นะครับ กดไปเลยแล้วกันได้ไหม นี่ได้แต่ silver นะก็ คนเริ่มเยอะขึ้นอ่ะนาทีที่9นะครับ คนเริ่มเยอะขึ้นนะ เริ่มมาเยอะขึ้นนะต่อแถวกันยาวเลย ครับ ได้ไม้ 2,000 อ่ะเดี๋ยวรอนาทีที่10นะครับเราก็จะได้ของรางวัลเรียบร้อยนะครับ อ่ะได้ของรางวัลเรียบร้อยนะครับ ของรางวัลนะอ่ะเปิดดูดีได้อะไร ได้ซิลิคอนคาร์ไพโอเคนะครับอ่ะจบกิจกรรมนี้แล้วอ่ะพาเลทนะครับครบแล้ว เนี่ยนะก็จะมีเวลาบอกอยู่นะว่าเหลืออีกกี่นาทีนะ อ่ะอันนี้ก็ครบแล้วไปทีนี้ เรา ไปทำต่อนะครับ สำหรับกิจกรรมการจัดส่งอาหารเลิศรสนะครับตอนนี้ก็แก้บั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาทำกันนะ ผมส่งเคนนะ ไปเดี๋ยวไปดูกัน แต่จริงๆก็ถ้าเกิดว่ามาตรงนี้ปุ๊บก็ มารับเมล็ดก่อนนะ แล้วค่อยไปหา NPC ก็ได้นะเพราะว่าตัว ไอ้รับเมล็ดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ผู้จะส่งฟักทองเนี่ย โอเค ไม่ให้ฟักทองได้ลุ้นกว่าครับ ว่าตรงนี้นะเคน มาลุ้นว่าได้อะไรนะ ป๊าบ โอ้โหได้แพ็ค Undawn ที่สุดเลย วันนี้นะ ได้แพ็ค ไม่ได้ของอัปเกรด ตัวละคร ไม่ได้ขัดเกลานะอ่ะอันนี้ก็ฟักทอง
Uh-oh.
เสร็จเรียบร้อยปลูกฟักทองได้ผลเรียบร้อยแล้ว เก็บเกี่ยวนี่นะก็จะได้โทเค็นมา8อันฟักทองมา4อันนะเอาไว้ทำอาหารเนาะนะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็
I can't hold it much longer.
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ